สวัสดีครับ ดีครับทุกคน ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของปีแล้วนะครับ ถ้าคุณเป็นคนงาน HR หรืออยู่ในตำแหน่งผู้บริหาร คุณจะรู้ดีว่านี่คือช่วงเวลาสำคัญที่เราจะต้องวางแผนกำลังคนให้เป๊ะที่สุด มันไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขนะครับ แต่มันคือการจัดสรรคนให้สอดคล้องกับทิศทางที่องค์กรกำลังจะไป แล้วอะไรคือสิ่งที่เราควรให้ความสำคัญในการวางแผนกำลังคนสำหรับไตรมาส 4นี้บ้าง เรามาดูกันเลยครับ Break time ลงใจค่ะ อย่างแรกเลยนะครับ ให้เรากลับไปทบทวนแผนกำลังคนเดิมของเรา ตอนต้นปีเราตั้งเป้าไว้ว่าอยากจะมีคนเท่าไหร่ แล้วตอนนี้เรามีอยู่เท่าไหร่ มีช่องว่างตรงไหนไหม มีคนทำงานซ้ำซ้อนกันหรือเปล่า หรือว่าเรากำลังจะเปิดตัวโปรเจกต์ใหม่ ข้อมูลจริงคือเพื่อนที่ดีที่สุดของรายการตัดสินใจเรื่องกำลังคนช่วงปลายปีนี้ครับ ต่อมานะครับ มาวิเคราะห์ช่วงเวลาที่มีงานเยอะเป็นพิเศษกัน ไตรมาส 4เนี่ย มักจะเป็นช่วงที่มีเป้าหมายกำหนดส่งงาน และการปิดโปรเจกต์ต่างๆเยอะเป็นพิเศษ Break time and serve ลงแจง has Slit time has sense ลองดูให้ละเอียดเลยว่าปริมาณงานของแต่ละทีมเป็นยังไงบ้าง เราจำเป็นต้องหาคนมาช่วยเพิ่มไหม อาจจะเป็นพนักงานพาร์ทไทม์หรือว่าเราสามารถสลับสับเปลี่ยนกับการทำงานของทีมที่มีอยู่ได้เลย ทีนี้มาคุยกันเรื่องการทำ skill mapping หรือการสำรวจทักษะความสามารถของพนักงานกันครับ อย่าเพิ่งนับแค่จำนวนคนนะครับ ลองดูว่าแต่ละคนมีความสามารถอะไรบ้าง Break time สงกซงแจงฮัน Honest บางทีเราอาจจะไม่ต้องรับเพิ่มเลยก็ได้ การสลับบทบาทหน้าที่หรือการฝึกอบรมเฉพาะจุด ก็อาจจะช่วยเติมเต็มช่องว่างด้านทักษะได้อย่างรวดเร็วครับ และนี่คือเคล็ดลับสำคัญเลยนะครับ เริ่มวางแผนสำหรับปีหน้าได้เลย ตั้งแต่ตอนนี้ที่ข้อมูลยังสดใหม่ ใช้ไตรมาส 4เป็นจุดเริ่มต้นของเราเลยครับ เก็บข้อมูลและ Insight จริงๆเอาไว้ เพื่อที่เราจะไม่ต้องมาวุ่นวายกับการจัดทำงบประมาณและจำนวนคนในเดือนมกราคมเรนคลอเบีย Break time ได้กับ สรุปนะครับ การวางแผนกำลังคนที่ดี คือการรักษาสมดุลระหว่างปัจจุบันและอนาคต รู้ว่าทีมของเราอยู่ในจุดไหนวันนี้ และต้องการให้พวกเขาไปอยู่ในจุดไหน ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ถ้าเราทำตรงนี้ได้ดี เราก็จะปิดปีได้อย่างแข็งแกร่ง และเริ่มต้นปีใหม่ได้อย่างมั่นใจครับ ถ้าคุณอยากได้เทมเพลตการวางแผน กำลังคนสำหรับไตรมาส 4 ที่พร้อมใช้งานแล้วแล้วก็พิมพ์คำว่า plan ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วผมจะส่งให้คุณทันที